ครับสำหรับขั้นตอนนี้เราพามาดูวิธีการ เปลี่ยนถ่าน ของตัวเซ็นเซอร์แบบไร้สายนะครับ ก็จะมีลูกค้าส่วนใหญ่แล้วก็จะงงว่า ไอ้ถ่านเซ็นเซอร์มันมีสองตัวเงี้ยหน้าตาเหมือนกันเนาะถ่านอยู่ฝั่งไหนนะครับ ถ่านมันจะมีอยู่ฝั่งเดียวนะครับ สมมุติว่าไอ้กล่องนี้คือมอเตอร์นะครับ แล้วก็ถุงนี่คือช่วงประตู เซ็นเซอร์จะติดอยู่อย่างนี้นะครับ ไอ้ฝั่งที่อยู่ใกล้มอเตอร์เนี่ยมันจะไม่มีถ่านนะครับ มันจะมีถ่านฝั่งที่อยู่ไกลมอเตอร์นะครับ ก็คือมันจะอยู่ฝั่งนี้นี่เองนะครับฝั่งใกล้ มอเตอร์ จะไม่มีนะครับ ลักษณะแล้วก็เอาไขควงนะครับ ตัวเล็กนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ด้านล่างนะครับของเซ็นเซอร์นะครับ ก็ทำการขันน็อตจากด้านล่างนะครับ น็อตมันก็จะขันง่ายนะครับไม่ได้แข็งแข็งอะไรนะครับตัวเล็กนะครับ ขันเสร็จวิธีงัดลูกค้าก็ งัด งัดด้านล่างขึ้นบนนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่วงนี้ ดึงขึ้นนะครับตบขึ้นไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมีบากล็อกอยู่พลาสติกด้านบนนะครับ ตอนปิดเราก็เอาพลาสติกนี่เกี่ยวก่อน เกี่ยวแล้วก็ กดปิดปกตินะครับ หรือไม่ลูกค้ามีไขควงปากแบนนะครับ ไม่มีเล็บแงะ เป็นสุภาพสตรีนะครับเอาไขควง แหย่เข้าไปแล้วก็หมุนหมุน ให้มันแง้มออกนะครับ อ่าแง้มออกเราก็ดึงขึ้น เหมือนเดิมครับ ฮะ ก็จะมาเจอถ่าน มันใช้ถ่าน สอง เอ นะครับ ถ่านก็แนะนำให้ใช้เป็นอัลคาไลน์อย่างดีนะครับ นะครับ ถ่านก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ในนี้มันจะบอกนะครับข้างบนนี้เป็นขั้วบวก นะครับข้างล่างก็เป็นขั้วลบ หรือว่าสังเกตง่ายเรียบๆนี่ก็ทิ่มเข้าสปริงนะครับ แล้วฝั่งเรียบอยู่กับสปริง มันคือขั้วลบนะครับ นะครับ แค่นี้ก็ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้แล้วครับเปลี่ยนถ่าน แต่สำหรับลูกค้าที่เอาไปใหม่ติดตั้งใหม่นะครับมันจะมี สวิตช์ on off อยู่ตรงนี้นะครับเวลาใส่ถ่านเสร็จ ลูกค้าต้องดึงสวิตช์ เขาเรียก jumper นะครับเอามาใส่ ให้เป็นขั้ว on นะครับมาใส่ on ไฟก็จะติด อันนี้สำหรับที่ติดตั้งใหม่เท่านั้นนะครับ สำหรับที่ลูกค้าติดอยู่แล้วก็แค่เปลี่ยนถ่าน มันก็จะติดอยู่ ติดเลยนะครับเนี่ยครับใส่ปุ๊บมันก็จะแดงอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะ detect ตัวเองปี๊ดไป สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะหยุด ก็เป็นอันเสร็จครับใช้งานได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ